สวัสดีครับ พบกับผม KuhakuPT นะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPT ฮาเฮนะครับ ซึ่งวันนี้จะพามาเปิดการ์ดสามใบเองนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่นี่ครับ นี่แถมมากับทีวีแมกกาซีนนะครับ นิตยสารในตำนานนะครับทีวีแมกกาซีนฉบับที่สามร้อยแปดสิบแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่ฮอตฮิตมากนะครับนี่ครับ สุ่ม promo การ์ดเลเซอร์หนึ่งใบของ Street Fighter มีเลเซอร์สามลายให้สะสมนะครับ เลเซอร์สามลาย มีข้างหน้าสาม สามลายแล้วข้างหลังสามลายรวมเป็นหกแบบนะครับ ทั้งหมดนะครับ นะเดี๋ยวจะพา มาเปิดการ์ดทีวีแมกกาซีนเล่มสามร้อยแปดสิบโอ้ซึ่งอันนี้ บอกขายดีมากผมซื้อไม่ทันเลยต้องมาซื้อต่อมือสองนะไม่ได้ราคาปกมาแล้วครับ ได้ราคาที่แพงกว่ามาผมเลยซื้อมาทั้งหมดนี้ครับสามเล่มนะครับทีวีแมกกาซีนฉบับสามร้อยสิบเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ตัวหนังสือก่อนนะครับ <coughs> ซื้อต่อมือหนึ่งมานะครับ ยังไม่หายไม่สบายนะ ยังไออยู่นิดหน่อยถ้า มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันครับ อ่า ผมดูข้างในของทีวีแมกกาซีนกันก่อนนะครับ ดูหน้าปกก่อนครับ นี่ฮะ Animate Group นะครับ สุ่ม promo การ์ดเลเซอร์ของ Street Fighter หนึ่งใบนะครับ ซึ่งทำไมถึงซื้อฉบับนี้ ซึ่งฉบับก่อนๆก็มีอุลตร้าแมนแต่ไม่ได้ซื้อนะครับฉบับนี้ มันเป็นฉบับสามร้อยแปดสิบที่เป็น Street Fighter เท้าความก่อนนะครับ ก็ ท่านประธานบริษัทเนี่ย เซ็นลายเซ็นไว้สามสิบใบนะครับ และมีเลข run number ด้วยนะครับ อ่า เลข run number ด้วยก็เลยเป็นฉบับที่ขายดีมากๆสามร้อยแปดสิบ ซึ่งตอนเนี้ยที่ผมซื้อในเดือนมกราเนี่ย สามร้อยแปดสิบเอ็ดกำลังจะออกแล้วเปิด pre-order กันจนหมดไปแล้วนะครับ ต้องรอซื้อดูว่ายังจะซื้อทันไหม เดี๋ยวถ้าหาซื้อสามร้อยแปดสิบเอ็ดทันเดี๋ยวจะซื้อมาเปิดด้วยนะครับ อ่ะ ดูที่หน้าปกนะครับ Street Fighter ทู นะครับ Card Collector Collection นะครับ Comic Soon นะครับนี่ครับ แล้วก็ดูหน้าปกเนี่ยอัปเดตข่าวนะครับ มาสค์ไรเดอร์นะครับมาสค์ไรเดอร์และอุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็ Street Fighter ทู Project ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่จะออกมานะครับ แล้วก็นี่ครับวันนี้คุณสะสมแล้วหรือยังนะครับ สติกเกอร์อุลตร้าแมนนะครับ เพื่อแลกเสื้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูตัวหนังสือกันก่อนนะ หาครับการ์ดอยู่นี่ครับซอง promo card อยู่นี่นะครับ นี่ซอง promo card เดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะครับ แทรกไว้ข้างใน อ่าก็จะมีโปสเตอร์มาให้นะครับนี่ครับใครที่อยากได้ไปติดก็นี่เอาไปติดได้นะครับ นี่โปสเตอร์ Street Fighter แล้วก็ด้านหลังเป็นอุลตร้าแมนนะครับนี่ครับใครอยากได้ก็ตัดไปทำเป็นโปสเตอร์ได้นะครับ อ่าแล้วก็ นี่ครับ โฆษณาเป็นเรื่องปกติของทีวีแมกกาซีนนะครับแต่ให้ดูในเล่มด้วยนะยังไม่เปิดการ์ดอย่างเดียวนะครับ อ่า นี่ครับมาสไรเดอร์ นะครับมาสไรเดอร์ตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับร่างระดับตำนานมาสไรเดอร์ก็อตชานะครับ อ่า นี่ครับแต่ก็ข้อมูลของมาสไรเดอร์ก็อตชานะครับโหสุกเล่มบางลงเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามีหน้าสีเหมือนเดิมนะครับอ่าข้อมูล แล้วก็โฆษณานะมาโหเป็น มาสเตอร์หนึ่งหน้าโฆษณาหนึ่งหน้าตลอดนะครับอ่านี่ครับ อ่าอัปเดตร่างพื้นฐานใหม่นะครับของมาสไรเดอร์ ก็ชา อ่าหน้านี้พูดถึงนี่ครับ พี เอส จี นะครับบริษัทเกตการ์ดเมืองไทยนะครับรับเกตการ์ดอนิเมะ Animate นะครับ promo card โปรโมชั่นพิเศษนะครับขออภัยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อใบนะครับส่งไป ก็จะได้นี่ครับคะแนนออกมาครับเห็นไหมถ้าส่งไปการ์ดดีก็จะได้เต็มสิบนะครับ promo card ทำให้เพิ่มคุณค่าของการ์ดนะครับ ทั่วโลกเขาเป็นที่ยอมรับกันนะครับ Animate ส่งได้ที่นี่ครับ พี เอส จี เอ นะครับ พี เอส จี เอ อ่านี่ก็เป็นร่างใหม่ของก็อตชานะครับยังอัปเดตดูมาไรเดอร์นะครับ ดูข้างในอ่ะ มาสไรเดอร์นะก็อุลตร้าแมนนะครับ อุลตร้าแมนเบลซา ไฟรานอาร์เบอร์ครับโอ้โห เบลซาไฟรานอาร์เบอร์ อ่ะทีนี้เป็นเรื่องของอุลตร้าแมนนะครับ มาเลยก็ชาจบไปแล้ว ครับให้ดู ในหนังสือนะประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่านี่เป็นอนิเมะ Animate News นะครับ Anime News นะครับดู นี่เรื่องซาสึกิกับพีจังนะครับนี่ครับ ก็จะมี ข้อมูลของเรื่องนี้นะครับลงไว้นะครับมีตัวละครอะไรบ้างนะครับ แล้วก็นี่ครับ Anime News อีกเรื่องหนึ่งครับที่แนะนำเนี่ย Burn Witch นะครับ Burn the Witch สอง คู่หูแม่มดผู้ถูกเลือกให้ต่อสู้เอาจริงต้องเรียกว่า Soul Society ฝั่งยุโรปนะครับเป็นเรื่องของคนเขียนบริสบริสนะครับเทพมรณะของเรานั่นเองตัวประกอบหัวส้มแล้วก็เรื่องนี้ กองบรรณาธิการ กับเรื่องเหนือธรรมชาตินี้ไม่เคยได้ยินนะครับ แนะนำอนิเมะใหม่นะครับ Animate Run in Japan นะครับนี่ครับ จะมีข้อมูลอยู่นะครับโอ้ Demon Lord ราชาปีศาจจะปกครองเมืองชินจูกุไซเบอร์ แห่ง Cyberpunk City โอ้โหมีหลายๆเรื่องนะครับ มีข้อมูลให้อ่านได้อ่านี่ครับ การ์ด Street Fighter ทู ครับที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นี่เปิดเผยข้อมูลลงในนี้นะครับ อันนี้เป็นผลงานเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับผลงานเก่าในสมัย ก่อนนะครับ ซึ่ง Street Fighter เริ่มจากเล่มนี้เลยครับ โปรโม เริ่มเปิดตัวนะครับ แล้วก็ ซึ่งจะมาผมไม่แน่ใจน่าจะกุมภาหรือ มีนาก็น่าจะขายแล้วมั้งครับ การ์ด Street Fighter ทู ของ Animate นะครับของ Animate อันนี้ก็เป็นข้อมูล character เรื่องอะไร Mobile Suit Gundam นะครับ อ๋อ น่าจะเป็น The Movie ของ Mobile Suit Gundam Freedom นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นกระดาษธรรมดานะครับ ตรงนี้กระดาษกระดาษอาร์ตมันจบแล้วครับ เป็นกระดาษธรรมดา ข้อมูลของ Mobile Suit Gundam อ่า Mask Rider นะครับ <coughs> แล้วก็ข้อมูลของ Animate Group Shop นะครับ ของที่ยังเหลืออยู่สั่งได้ทาง Shopee Lazada นะครับ Animate Group Shop ก็มีจักรวาลหุ่นยนต์นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ครับยังเหลืออยู่ขาย แล้วก็อัลบั้มสะสมการ์ดนะครับ สีแดงมีเปิดขายอยู่นะครับ มีราคาบอกนะครับ แล้วก็ชุดสะสมอัลบั้มสติกเกอร์ Metal Hero ก็ยังมีขายอยู่ ขนมช็อกโกแลตจิ๊กซอว์การ์ดของโดเรมอนก็ยังมีขายอยู่นะครับ ยกแพ็ค อันนี้ผมก็จะซื้อมาเปิดอยู่แต่ยังไม่มีงบประมาณเพียงพอนะครับ ไม่รู้ว่า ตอนมีงบประมาณมันจะหมดไปหรือยังนะครับ อ่า แล้วก็ มีความสนุกในวัยเด็กให้ดูของการ์ด Street Fighter ครับ ย้อนรอยความทรงจำนี่ครับ ย้อนรอยความทรงจำนะครับ อ่า ก็ Street Fighter The Movie หรือเปล่า อ๋อ เกมเกมก็ขออภัยมันเป็นเกมผมลืมไปไม่มีมีขออภัยพูดผิดนะครับ อ่า แล้วก็ เป็นข้อมูลต่างๆอ่า หมดหน้าสีก็เป็นขาวดำนะครับ ช่วงท้ายๆตามสเต็ปของ ทีวีแมกกาซีนเรานั่นเองนะครับ ก็ยังมีข้อมูล ครบถ้วนเหมือนเดิมได้ได้รับความรู้เกี่ยวกับข่าวสารวงการการ์ตูนและอนิเมะเหมือนเดิมนะครับ เกมด้วยบวกเกมด้วยบางอย่างอ่ะกลับมาหน้าสีตอนสุดท้าย Back Cover ครับเตรียมพบกับ การเป็นจักรพรรดิเวทมนต์นะครับ เกมนะครับ เกมฮิต Back Cover เซ็นทรัลพัฒนาโปเกมอนนะครับเออล่าสุดนะครับเซ็นทรัลได้ออกโปรโมชั่นกับการ์ดโปเกมอนนะครับ ถ้าใครซื้อของก็ไปแลก สุ่มการ์ด promo ได้ของเซ็นทรัลนะครับ เช่นเดียวกับ เถ้าแก่น้อยก็ X กับโปเกมอนเหมือนกันนะครับ อะไรโปเกมอน Trading Card Game นะครับอ่าอ่าเซ็นทรัลผมจำไม่ได้มีกี่แบบรู้สึกว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยผมเคยเปิดไปแล้วสิบสองแบบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีแบบฟอยล์ด้วยแต่ของเซ็นทรัลรู้สึกจะไม่มีนะครับ แล้วก็ ชุมโนรักคุณ Star Wars นะครับ อุลตร้าแมน ของเล่นนะครับ ของเล่นใหม่จากบันไดนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับไม่มีอะไรนะแล้วก็จบไป ที่นี่ครับ ยำยำช้างน้อยนะครับปิดฉาก เนี่ยทีวีแมกกาซีนฉบับที่สามร้อยแปดสิบของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมไป เปิดอีกสองซองเพื่อเอาไอ้นี่ก่อนเอาการ์ดออกมาก่อน ชึบ มาแล้วสองใบแล้วครับ เดี๋ยวจะมาเปิดการ์ดกันนะครับนี่คือไฮไลท์ของงานเรานั่นเองได้มาแค่สามเล่มแล้วไม่ใช่ราคา ใน ราคาปกด้วยนะครับ หาเล่มที่เป็นราคาปกไม่ได้นะครับ ล้วงมาเลยครับนี่ได้มาแล้ว สามใบนะครับอีกไฮไลท์ของงานเราสับฉบับทีวีแมกกาซีนฉบับที่สามร้อย แปดสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะสวยงามขนาดไหนสำหรับการ์ดโปรโม เริ่มจากซ้ายมือก่อนก็ได้ครับ เสียดายมากครับว่า สามร้อยแปดสิบเอ็ดผมไม่รู้ว่าจะหาได้หรือไม่นะครับหาได้ก็จะมาลุ้นกันอีกเพราะสามร้อยยังเป็น Street Fighter อยู่นะครับแล้วก็มีการ์ดลายเซ็นด้วยนะครับ นี่ครับอ่า นี่ครับ มีโลโก้ของอนิเมะในตำนานนะครับ นี่การ์ด Street Fighter นะครับ อ่าอันนี้ไม่มีเลเซอร์ข้างหน้าเป็นเลเซอร์ข้างหลังครับ นี่ อ่าลายพิกเซลครับนี่เลเซอร์ข้างหลัง โอ้เลเซอร์หลังก็สวยนะครับ อ่า ใบแรกนะครับเลเซอร์ข้างหลังนะครับ เราต้องโชว์ข้างหลัง มาใบที่สองนะครับ นะครับใบที่สอง อ่าจะเลเซอร์ข้างหน้า เลเซอร์ข้างหน้านะครับ อ่าเป็นเลเซอร์ลายเรียบด้วยครับ อ่าข้างหลังอีกแล้วครับโอ้เลเซอร์ข้างหลังครับ เออเลเซอร์ลายเรียบข้างหลังครับนี่ครับ ข้างหน้าเราก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีเลเซอร์นะครับ โอ้โหยังไม่ได้เลเซอร์ข้างหน้าเลยครับลุ้นใบสุดท้ายกันดีกว่าครับ ใบสุดท้าย ในเมื่อไม่ได้เลเซอร์ข้างหลังก็ตัดซะเลย ได้แต่เลเซอร์ข้างหลังมาลุ้นใบสุดท้ายกันนะครับ ใบสุดท้ายนะครับ เลเซอร์ข้างหลังอีกแล้ว นะครับเป็นลาย สี่เหลี่ยม เออเลเซอร์ข้างหลังหมดเลยนะครับโอ้โหสามใบได้แต่ เลเซอร์ด้านหลังเลยแต่นี่สวยนะฮะ ข้างหน้าไม่ได้เลยนะครับอด นี่คือด้านหน้านะครับธรรมดา ได้เลเซอร์ข้างหลังมาทั้งหมดสามใบนะครับสำหรับที่สามร้อยแปดสิบ อยากจะรู้ลายเซ็นสักหน่อยนะได้เลเซอร์ข้างหลังหมดเลยนะข้างหน้าธรรมดาหมดเลย นะครับว่ามีทั้งหมด หกแบบ นะครับเดี๋ยวผมได้แต่ข้างหลังมาทั้งหมดสามแบบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวถ้าหาซื้อฉบับสามร้อยแปดสิบเอ็ดได้เดี๋ยวเรามาลุ้น ลายเซ็นท่านประธานกันสามสิบใบนะครับทั่วประเทศกันรอบหนึ่งนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ นิตยสารทีวีแมกกาซีนนะครับ ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook KuhakuPT ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจกด subscribe ให้ด้วยนะครับ